เราสร้างโรงเรียนในฝัน เป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยเช่นกัน ก็คือเลือกที่จะเป็น single mom แล้วก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่เราจะเลี้ยงมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยให้เขารู้สึกเต็มแล้วก็รู้สึกครบได้ เด็กเนี่ยไม่ว่าจะมาจากครอบครัวที่มีพ่อแม่เพียงคนเดียวหรือสองคนหรือถูกเลี้ยงมายังไงก็ตาม แม่เนี่ยมีผลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หัวใจลูกของความรักของลูก อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือพ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยค่ะสามารถถูกทดแทนได้ด้วย self love self love คือสิ่งที่จะนำพาลูกเนี่ยผ่านอนาคตที่จะเจอความยากเจอ disruption ความท้าทายหลายอย่าง แล้วผ่านพ้นไปได้โดยที่ไม่ ไม่ล้มลงไปซะก่อนนะคะ self love เนี่ยสามารถทำได้โดยแม่ exhibit self love ให้ลูกดูระหว่าง ศูนย์ถึงหก ปีแรกของชีวิต แม่เองก็ matter นะ ความสุขแม่ก็ matter จริงๆ จิตใจของเราสร้างเสร็จตั้งแต่ ศูนย์ถึงหก ปีแรกแล้วรู้ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราไปเรียนคือเราสร้างอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตัวเองต่อไป หรือเรา strengthen body ของเราให้เข้มแข็งและแข็งแรงขึ้น เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์มวลมนุษยชาติไปได้ต่อไป แต่ว่าหัวใจสร้างเสร็จใน หก ปีแรกแล้ว ช่วงเวลาที่ดีที่สุด ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการสร้างมนุษย์คนหนึ่ง คือ หก ปีแรกของชีวิต อี เอฟ ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเขานะคะสำหรับทีมดีไซน์ แต่เขาก็มาด้วย play theory ของ play ว่า play เนี่ยมีกี่ประเภท anarchy play street play แต่ละ play ออกเรื่องของการพัฒนาร่างกายอารมณ์สังคมยังไงบ้าง เราเอาสอง theory ของเราทั้งสองฝ่ายอะค่ะมารวมกัน ทุกที่แม้กระทั่งเด็กแค่อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เริ่มเรียน ขอให้มันได้ประโยชน์อะไรกับตัวเขาแล้ว ในการออกแบบก็เลยมีเรื่องของ อี เอฟ ในเรื่องปีนป่ายหรือว่าของเล่นในโรงเรียนนะคะ แล้วก็สองก็จะมีในเรื่องของแสงธรรมชาติที่จะให้เซลล์สมองเขาเติบโต เด็กยังไม่ได้ทำอะไรแค่อยู่ตรงนี้ก็ benefit แล้วนะคะ ถ้าคุณแม่มองลูกๆตัวเองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาเกิดมาเต็มร้อยมากว่าแบบเขาเขาเก่งเขาทำได้ความเชื่อมั่นเขาเต็มร้อย แต่เราต่างหากคือคนที่กัดกร่อนสิ่งนั้นออกจากตัวเขาโดยการห้าม จริงๆแล้วเราควรที่จะบอกว่า ไม่เป็นไรลูกลองดูไหมเดี๋ยวแม่จับมือแล้วลูกทำได้ สมมติลูกจะกระโดดจากโต๊ะ เดี๋ยวแม่จับมือนะพอลูกทำได้แล้วเดี๋ยวแม่ปล่อยมือโอเคไหมอ่ะเขาก็จะรู้ว่าเขามี support เขามีเราเป็น support สอนลูกให้รู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วเขาอะมีความรักและมี support จากเราแบบ unconditionally อยู่ตรงนี้เสมอ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้แทงพลังใจของเขาอะค่ะ มันยังผ่านเรื่องยากๆไปได้จนโต อะไรที่จะทำให้มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยผ่านพ้น challenge ในชีวิตไปได้ตลอดรอดฝั่ง พอมีให้ตัวเองถึงจะมีล้นออกไปแบ่งให้ผู้อื่นนะคะ ให้อภัยตัวเองได้อะมี freedom of thoughts ที่จะ voice out ออกได้ให้ make some change หรือโลกเราเนี่ยมัน go forward ไปได้เพราะว่ามันมี change อยู่ตลอดเนี่ยแหละค่ะ อดทน บากบั่น แล้วก็ผ่านพ้นช่วงยากไปได้เขาจะเป็นยุคที่เจอ disruption เยอะมากๆ เขาต้อง respect ตัวเอง แล้วก็ respect ผู้อื่น เพื่อที่เขาจะอยู่ในสังคมแห่งความแตกต่างนี้ได้ เด็ก gen เนี้ยร่างกายเขากับร่างกายเราไม่แตกต่างกันเลย กับร่างกายพ่อแม่เราไม่แตกต่างกัน แต่ว่า condition ของธรรมชาติแตกต่างกัน ดังนั้น the only way to survive is to know how to take care of the earth. เราเป็น Reggio Emilia School เราก็จะให้เด็กเนี่ยเป็นคนที่เขาสนใจอะไรเขาก็เป็นคน lead เสร็จแล้วคุณครูอ่ะก็จะเป็น facilitator เป็นโรงเรียนที่ตอนแรกตั้งใจจะเปิดอนุบาล แต่พอลูกสาวโตขึ้นเนี่ยก็รู้สึกว่ายังอยากให้อยู่ที่โรงเรียนต่ออีกนิดนึงนะคะ ก็เลยไปขอ license จนเปิดได้จนถึง year six นะคะ จะเป็น British curriculum ที่เขามองแต่ละคนเป็นปัจเจกบุคคล แต่ละคนเนี่ยเข้าเรียนพร้อมกัน แต่ background ไม่เหมือนกันทุกอย่างไม่เหมือนกัน เข้ามาถึงเราไม่สามารถเอาสิ่งเดียวกันไป average ของโรงเรียนตอนนี้คือหนึ่งต่อสี่ หนึ่งผู้ใหญ่ต่อสี่เด็กก็ค่อนข้างครอบคลุม ทีนี้ก็มีคำถามหลายคนถามบอกว่าเด็ก play base พอเข้า academic แล้วอ่ะเขาเรียนได้หรือเปล่า พอเขาเข้าชั้น year one กับ year two อะค่ะ คุณครูก็จะวัดผลเรื่อยๆเขาก็ได้ผลว่าเรื่องภาษาโตกว่าเด็กในวัยเดียวกันในห้องเขาเนี่ยมีแค่ห้าคน เด็กในห้องคนอื่นก็มีจุดที่เป็นเขาเรียกว่า gifted ในแต่ละจุดแตกต่างกัน เรียนด้วยความสุขแล้วเนี่ยเขาอ่ะจะเรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด และเขาก็จะ shine bright ที่สุดนะคะ ทำไมถึงต้องเรียนที่ Lovell ก็คือรู้ว่าหลาย ๆ คนก็คงอยู่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าเราก็มี summer camp อะไรที่สามารถมาจอยได้ แต่ถ้าอยู่ที่พัทยาอยากให้จอยที่ Lovell เพราะว่าเราต้องการสร้างมนุษย์ที่เขามีความสุข และเขาก็จะ drive สังคมหรือโลกของเขาไปต่อได้ ว่า green space ทำให้เด็ก calm เด็กที่เป็น เอ ดี เอช ดี หรือว่ามีภาวะต่างๆเนี่ย เวลาเขาสัมผัสของเย็น สัมผัสดิน สัมผัสธรรมชาติเนี่ย เขา calm มาก และเขารู้จัก regulate อารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น เราไม่อยากให้เด็กมาโรงเรียนด้วยการรู้สึกถูกแยกจากและพรากจากแม่ เราอยากให้เขาเข้าสู่ระบบการศึกษาด้วยความสุข เราก็เลยให้ผู้ปกครองอยู่ในโรงเรียนเลยค่ะ ผู้ปกครองไม่ต้องส่องลูกอีกต่อไป ผู้ปกครองสามารถไปเข้าคลาสโยคะด้วยกันได้ สามารถนั่งอยู่ที่ library เทรดหุ้นได้ทั้งวันไม่ต้องไปไหน แล้วก็สามารถแอบดูลูกจากที่ library ได้นะคะ เพื่อจะสามารถบอกได้ว่า วันนี้แม่เห็นหนูกินสปาเกตตี้เองด้วยแหละ เก่งจังเลย วันนี้หนูถือตะเกียบได้ด้วยเหรอ อะไรเงี้ย คือลูกก็จะรู้สึกว่า โอ้แม่อยู่ใกล้ๆ แม่ไปคลาสของแม่หนูไปคลาสของหนู จบแล้วเราเจอกัน Lessons of life matter เพราะเราเชื่อว่าใน first six years of life เป็นส่วนที่สำคัญจริงๆ ถึงแม้ผู้ปกครองอาจจะไม่ได้มาเลือกเรียนที่ Lovell แต่ขอให้ realize จุดนี้แล้วก็ให้ความรักกับลูกให้เต็มที่แล้วบอกเขาว่าเขามีคุณค่าพอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ